ครับเมนูมื้อนี้คือกะเพราไข่เยี่ยวม้าครับ เราก็ผัดกะเพราธรรมดานี่แหละครับ หมูสับนะครับใส่ ผงปรุงรส ชูรสใส่น้ำปลาใส่ซอสนะครับพริกไทยน้ำตาลแล้วก็ น้ำมันหอยนะครับแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ นะครับเอาไข่เยี่ยวม้านะครับที่เราทอดไว้แล้วนะครับเราสิทอดพอกำๆจักหน่อยนะครับแล้วก็ผ่าครึ่งนะครับ หรือว่าผ่าสี่ก็ได้แล้วแต่คนมักนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับผัดให้เข้ากันบ่ต้องผัดแห้งครับเดี๋ยวไข่เยี่ยวม้ามันสิแตกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอากะเพรานะครับมาใส่นะครับ แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆครับผัดไปเรื่อยคือเก่าล่ะโอ้ถืกกลิ่นกะเพรานี่รสชาติหอมกรุ่นเลยครับกะเพรากับ อ่าถูกกลิ่นกับพริกไทยนี่เข้ากันได้อาหารรสชาติแบบไทยๆนะครับ เอาครับพร้อมแล้วครับบัดนี้พร้อมเสิร์ฟครับมามาครับ